ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍາມເຊົ້າໆ ຫາເລາະລັດເຊົ້າກ່ອນທຸກຄົນ. ຄັບ ຕອນນີ້ກະປະມານ 5 ໂມງປາຍ ຫຼື 6 ໂມງນີ້ແຫຼະ ໄປຫາເລາະຍິງກ່ອນ ຖືວ່າພໍ້ກະຮອກ. ເກືອບບໍ່ໄດ້ຍິງກະຮອກຢານີ້ ໂອ້ຍ ໄປກ່ອນແຫຼະ ມັນແລ່ນອອກມາບໍ່ໄດ້ຮອດຂີ້ດິນ ຢູ່ໃນເຄືອ ແລ່ນອອກມາເຖິງ ໂອ້ຍ ໄປກ່ອນ ເບິດບໍ່ຈັກ. ຮອຍໝູປ່າມັນມາເມື່ອຄືນ ມັນຫຼຸດໝູຖີບ ປາໂທ້ ຕົວຮອຍໝູປ່າທຸກຄົນເອີຍ ມັນເລາະເມື່ອຄືນ ມັນເລາະຫາຫຼຸດກິນ ຂີ້ກະເດືອນ ຫຼາຍອີ່ຫຼີອະລໍ ຕົວໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ ແມ່ນເບິດເລີຍ. ແມ່ນເບິດໝູ ໝູຢູ່ຄັນ 20 ປາຍໝູນີ້ ໂອ້ ແມ່ນເບິດຮອຍ. ຍ່າງກັບທັບກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ເຂົາມາຖ່າຍຢູ່ທັບເລີຍແຫຼະປານນີ້ ໄປ. ຈະໄລ່ມານີ້ບໍ່? ບໍ່ເຂົ້າບໍ່ມື້ຄືນນີ້?
ເຂົາຍິງໜູເບິດຄືນ ມັນຊິເຂົ້າຈັ່ງໃດ?
ເອີ ໄດ້ຍິນຢູ່ດອກ ສຽງດັງຕຶບຕຶບ.
ບໍ່ໄປຍິງຫົວ
ບໍ່
ຖ້າຍິງກໍໄດ້ດອກໜູຫະ
ໜູເຂົາຂະໜາດ
ໝາກບົກຫະ. ໂອ້
ງົວທີ່
ບັດໝູມັນບໍ່ເຂົ້ານຳໝູ
ບໍ່ ບໍ່ເຂົ້າແລ້ວມັນບໍ່ສະຫງັດ ມັນສຽງປືນເຂົາຍິງໜູ.
ຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາບອກ ເຂົາວ່າສຽງປືນໃຜເດ ສຽງປືນຄົນເອງ ບໍ່ໄດ້ຄົນເຂົາ.
ທາງວັງຍາວ ທາງຄຳເມີດ.
ອໍ
ເຂົາຢູ່ວ່າມີຢູ່ ສຽງປືນເຂົາດຽວຄຶມ ເຂົາດຽວຄຶມ.
ຫັ້ນແຫຼະເຂົາວ່າ
ກໍບໍ່ເຂົ້າແລ້ວ.
รู้แต่กลับบ่
ถือกับเจ้านี่สองโต้นี่ถือตัวนี้ถือของข่อย
จักลังเลย จะยามจักลัง
ย่ามสามลังสี่ลัง
เอา
ทุ่มอยู่แคมทางหั่นแหละ
ย่ามแต่ซุ่มทางมาแล้วรุ่มเมื่อคุณบริย่าม
โอ้ ดี โอ้เนาะเสียดายเด้เนาะ
โอ้ยถือกลับห้องเมื่อคืน
มันมีขี้ชกมันคอยไป
โอ้
บ่ได้
ซื้อ
อ๋อนี่กับเขาคือกันหนูมาหมู
โอ้
ไม่ใช่
มันรูดเห็นแต่มันรูดใหม่ๆใหม่ๆเนี่ย
กกนี่
มันมีหมกบก
ฮึ ข้อยก็เบิ่งคักแหละเขาไปฮอดพุ่น
หมู มันหมูอยู่หมกบก
ฮึ
โอ้ยมันดุดซื่อๆดุดกิน
รูดกินขี้กระเดือนบ่
มันดุดหากินซื่อๆ
อ๋อ
ดุดหากินขี้กระเดือน
พอแปลกแท้เขาว่า เมื่อคืนนี่ก็ อนุบาลสองโตเมื่อคืนนี่ หักมุนเบิด
บางตัวนึง
บ่บ่อยยิง ฟาดใส่ผู้นี้แต่หัวผู้นี้ฮอด ดังสลัง
มันไล่ยิงโตมันยิงหัวมัน
<laughs> เพิ่นบอกว่าหลาดเด้อบ่อยเออ <laughs> หลาดจะได้เนี่ยนี่จนวือไปเลยหัว ผมอยากกินเขาแห้งกระชันเขาก็ไปกินตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่กิน บ่เบิดดอกเขาเนี่ยเพิ่นบ่กินน้ำ
นอนวะ
กินพายหนึ่ง
กระมุ่งมาคือ
หัว ไปลัดสองเถื่อ อันนั้น เทื่อที่หนึ่งหัน
สายว่าหาถูก
เทื่อที่หนึ่งหันมาจังหมู่ว่ามา ประมาณ9 10 โมงเนี่ยมาฮอด
นี่เดี๋ยวเสียงอีกจ้ะ
เทื่อที่หนึ่งไดเทื่อที่สองอีกเทื่อเที่ยงคืน เที่ยงคืนอีกตอนเที่ยงคืนไปอีก ไปเพื่อคอยกินข้าวแล้วพอดี ตีหนึ่งครึ่ง
โอ้เสียงปืนหมู่คึมขับคึมขับ จนเดือนขึ้นสูงตั้งเช้านี้
ปิ้งหนูไว้ตัวหนึ่งกับบางตัวหนึ่งลาบกินตอนเช้า นี่ผลงาน ส่วนนายพรานบอยเพิ่นสลบ นอก เนื่องจากของขาด บ่ได้เติมมาเด้เพิ่นลืมมานำ
แล้วมันกำลังมันก็หยุด
เออ ก็เราบ่อยากยิงหมูเนาะ ยิงม่วนอยู่ดอก คันมีกับหลายใส่ยายไว้เท่านั้นก็คัก พยายามหมูจะนั่งเท่านั้นเนาะยามมันจะห้องกะกะอยู่ดอก <laughs> ใส่กับไว้ซื่อว่า
แต่ขนาดตัวเดียวนี่ก็ยังหองจุดแจงครับจุดขาเอา ทดสอบ
แฮบ่ได้ไปเอาเว้ย
นี่แหละ
ถือคันใด
จิกตัวใดแหละ
หรือว่าถือแล้วก็ไปเอารถบ่บ่นี่เด้
บุรีลง
บ่บ่ แม่นเนาะ
ปะเพิ่นนั่นแหละเฮิงแต่ของเพิ่น มันมีช่องโตนั่นเลยมาหากัน เสียงมันโคบกัน
หนูหวายนี่คักแนวหนึงมันถือกลับมันคักแนวหนึงมันบ่บาดบ่คือเอาปืนยิงเอาปืนยิงมันบาดคันเอาหน้ายิงก็คักมันบาดบ่หลาย
เอาบาททุกบาท
เนาะ
ก็สิบ่อยากนอนอยู่ดอกเลยจ้ะ
<laughs> มันก็สิได้ตาตึงเลยเนาะ
ข้อยรับซ้ำตื่นข้อยเสือบซ้ำตื่นดีๆข้อยรับ
เอาฮะ
เออข้อยพังเพิ่งเติมข้อยก็นอนเนาะนอนก็นอนพอข้าวดอกตื่น
มันนอนนอนก็นอนภาวะเนาะว่าเฮาอันนี้ สำนอนภาวะแล้วเฮาว่าเฮา
พันหลอกสุดท้ายพันว่าเขาเล่นไพ่อยู่บ้าน
อยากเล่นไฟอีก <laughs> อยากเล่นไฟกันบ่
พันว่าเขาเล่นไตละแสน
โอ้ แต่ว่าจะเต้นได้ละเช่นบ่
โหนะ โหนะพัน
บ้านข่อยใต้ละ10ยัง ไล่กันจะคิดแต่คิดเตือน
แล้วค่าไงเขาเล่น
ใต้ละ50นี่ว่า จับบัตรหนึ่งบัตรละล้าน2 ล้านไปเลย
ไตละเท่าไตละ
ข่อยเห็นบัตรประชุมเขาเล่นเนาะ ทีมงานปล่อยมวนโหเข้าไปเล่นบัตรประชุมนี่ ยามกดมันเนาะ
แกไงดอก
เบิดคนละ10ปลายล้าน คนในบ้าน
แสนสองแสนบอกไปเลยนะเขาก็ได้
โอ้ยบ่ไปเล่นนำเขาเลย
ตกเลย
สิไปเล่นจะได้เขาไต้ละ50อ้าวเขารอเบี้ยวจะกระเบิดแหละ
บางทีจะไปเขาไปสองแสนเนาะจะตามแฮะเขาเกทับอีกนี่ <coughs> หนึ่งไป ที่จักรยานที่ให้เขากินครับ
ปีงบางกับหนูได้ทุกคนสองตัว โอ้ย แสะหนูไว้ใบทุกคนเลย แสะหนูไว้ขี่มันเขาสีเฮ็ดมุก ผักมุกคักเลยทุกคนเลย ผู้มักกะเตรียมเขา ผู้มักคือเฮานี่ห่วย กินกับเขาคู่ค่ำ
บอกว่าพอเที่ยวที่เดียวที่นั่น
ผู้มักคือเฮากินข้าวกินทุกคำเขาเนาะ นี่ตัวนี้เขาสิมุก ขี่มัน ของแซ่บอยู่ที่คนมักทุกคนเลย ซอยหัวหอมใส่ ซอยหัวไชไข่ใส่มันก็เบิดเท่านั้นได้แซ่บ ซอย ข่าใส่ ของแซ่บอยู่ที่คนมัก ขี้มันนี่โอ้ย เบิดเท่านั้น เอามาอุ ขัวดีๆ ไฟอ่อนๆ ขัวนี่แซ่บได้ทุกคน แล้วบ่เคยกินได้สิเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งแซ่บ พอแล้วทุกคน
ก็ได้เห็นปะ
ไม่ก็ โอ้ ทุกคน ขัวขี้มันก่อน ได้เวลาขัวแล้วทุกคนเลย นี่ ไฟออกมาจักหน่อย นี่ ตั้งเอาได้บัดนี้ นี่ สุดยอด ທາງນີ້ລາບໜູຫວາຍກັບບາງຜັກ
ຄຽງກໍມີ
ຄຽງບໍ່ມີ ຜັກສະຕຸກໃໝ່ເລີຍ.
ນາຍພານພວງມາເຮັດຄຽງໃຫ້ເດີ.
ຮະ?
ນາຍພານພວງມາເຮັດຄຽງໃຫ້.
ນັ້ນ ນີ້ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງລ້າງໄຟແຮງທຸກຄົນເອີຍ. ບອຍ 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 ລຸກ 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 ຊ່ວຍນະ ຕຽມກິນເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍບອກວ່າຢ່າຊິກິນຫຼາຍ ເຫຼົ້າຢາປາປີ້ງ ກິນຫຼາຍລະເມົາ. ຂ້ອຍຊິໄດ້ຫາມເຈົ້າເມືອແລ້ວແນວນີ້ ເມົາເຫຼົ້າແນວນີ້ ວ່າຢ່າກິນຫຼາຍເຫຼົ້າ ກິນແລ້ວມັນເມົາ <laughs> ຈະນອນ.
ມາ ມາໂກ້
ປາແດກໂກ້.
ບອຍ ບອຍ ລຸກແນ່ ທີ່ເຂົາປະມັນລຸກ ໃສ່ເຈົ້າຄຳ ຖືກດີກ່ອນ.
ໜຽວເຖີເຂົ້າເດ້.
ເອົ້າ ມັນບັງໃຫຍ່ເຮີງຊິຫົມ ມັນບັງໜ້ອຍເດີ ເຂົາດຽວມັນກໍຫົມ ບັງໃຫຍ່ຄືອ້າຍມັນຊິຂຶ້ນວີດເທົ່ານີ້ ມັນກໍແລ້ວເບິດເລີຍ.
ໂອ້ຍ ລູກໂລດ ໂອ້ ເອົາອັນຕະລາຍເນາະ. ໃສ່
ບັງໜ້ອຍຄືບໍ່ແລ້ວ
ບໍ່ລຸກບໍ່? ນີ້ຂີ້ມັນ ຂີ້ຂ້າງໃນມັນ ແຊບໆແລ້ວນະນີ້. ມາເດີ ມາເດີທຸກຄົນເດີ ກິນເຂົ້າ.
ໃບຕົກມອງ
ຜົນລະໄມ້.
ເກືອມັນ
ໃຫ້
ເອີ ເຄັມ
ເຄັມເລີຍ
ເຄັມເລີຍ.
ໜຽວເນາະ.
ຄືຫັ້ນຫົວ
ເຄັມ.
ລອງຊີມດູເບິ່ງຄັກເລີຍ ຊີມເບິ່ງ.
ຂົ້ວຂ້າງໃນ.
ນີ້ ອະໄລໂນມາເຮົາກໍຍ່າງແຫ້ງໄວ້ ພໍໄດ້ເອົາລົງນ້ຳນະ ຄັນວ່າເຮົາຊິປະໄວ້ຊື່ຢ້ານມັນເນົ່າ ຈຳເປັນໄດ້ລົມຄວັນໄວ້. ສ່ວນຄົນເມົາກໍຍັງຄືເກົ່າ ລຸກບໍ່ໄດ້
ບໍ່ຂາດ
<laughs> ເມົາໜັກ ຄິ້ວຂາດ ອົກຫັກ.
ບໍ່ຂາດ
<laughs> ເອົາລະທຸກຄົນເອີຍ ເຂົ້າກິນນ້ຳໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ອີ່ມຄັກບາດນີ້ ເຮົາກໍຊິໄດ້ອອກເດີນທາງຈັກໜ່ອຍ ນັ່ງພັກຜ່ອນຄາວໜຶ່ງກໍຊິໄດ້ອອກເດີນທາງໄປຢາມກັບທີ່ເຮົາໃສ່ໄວ້ມື້ວານນີ້ນະ. ດຽວກໍຈະໄປເບິ່ງກັນທຸກຄົນເອີຍ. ໄປເດີນທາງຢາມກັບຕໍ່ທຸກຄົນເອີຍ. ຫຼາຍຫຼັງແຫຼະ ລັນຊື່ໆ ລັນບໍ່ຖືກ. ໂອ້ ມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ມີແຕ່ໝູຫຍ້ຳກິນເດ້. ຮອຍໝູສະຖີບແຖວນີ້ ເບິ່ງຕິ ມັນຫຍ້ຳບັກບົກໃໝ່ໆໜຶ່ງ ວານມາຊື້ເອງມັນກິນ. ນີ້ຮອຍມັນ ຮອຍໝູຂຶ້ນມາກິນນະ.
ໂອ້ຍ ຕັດໄປເສຍ ກໍໃສ່ຂ້າງແລ້ວ
ມັນສະບໍ່ຕິບໍ່ແດນ
ເຈົ້າໄປເສຍບໍ່ຢູ່
ໃໝ່ໆນີ້. ນາຍພັນໂກໄປເຮັດແຮ້ວ ເພິ່ນຊິມາຫາງແຮ້ວໃສ່ເດ້.
ໂອ້ ເຮັດອັນນີ້ມັນຕ້ອງສະຫຼະເວລາ
ຄຸມໄວ້.
ແມ່ນແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາໄດ້ເຮັດແລ້ວ ແລ້ວມັນກໍສະບາຍ.
ທາງໝູ ທາງໝູ ທາງໝູມັນລໍກິນໝາກບົກ ໝຸນມາຕິໝົດແລ້ວ.
ດິນມັນກໍເຮີຍລະ.
ຄັນເຮົາໄດ້ເຮັດແລ້ວມັນກໍສະບາຍ.
ມີແຕ່ໝູຫຍ້ຳບາງທີ
ບໍ່ຂຸດກວ້າງ
ໝູຫຍ້ຳ ທາງໝູເຮັດຊອນຢູ່ ຈົນໝຸນມາຕິບໍ່ແດນ.
ເອີ ຄັນສຽບແປ້ມັດກຸ້ມໄວ້
ມີແຕ່ທາງມັນລຽບຖ້ຳໄປເລີຍ ໝຸນໝົດທີບ.
ຄັນມັນ
ແນວນີ້ເນາະ ຖ້ຳໝິ່ນຖ້ຳຮ້ອນເນາະ.
ຖ້ຳໝິ່ນຖ້ຳຮ້ອນມັນຫາບໍ່ຢູ່ດອກ.
ບໍ່ຢູ່ບໍ່? ເຊົາຢູ່ແລ້ວບໍ່ນີ້?
ມັນໄປຢູ່ຖ້ຳໃໝ່.
ກໍຄືວ່າໝູແລ້ວແນວນີ້. ຍັງໝູມັນຫຍ້ຳກິນ ໝຸນເບິດ ແມ່ນເບິດ ໝູຫຍ້ຳກິນ ແມ່ນເບິດ ໄປບໍ່ທີບບໍ່ແດນ ມີແຕ່ຮອຍໝູເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ຫຼາຍຂະໜາດມັນ ພີ້
เออนะเห็ดแซงโทรศัพท์เห็ดตัวตายยัง
มาเนี่ยตัวนึง โอ้ใหญ่ไป ไม่ใช่ทงไว้ ถือกระแตทุกคน ถือกระแตถือกระแต บ่ตาย บ่ตายทุกคน อยู่ไสแล้วกลับปะเนี่ยหากลับบ่เห็น คือบ่เห็นกลับอ่ะ เห็นแต่เสือก โอ้ย หลุดดีแล้ว หลุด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  ลั่นแต่ว่ามันบ่อยู่มันตัวใหญ่แถวนี้ มาหอดได้ทุกคนเลย นี่ ผลงานนะสามตัว นี่ก็ประมาณเที่ยงนี่แหละ
กลางยังสีทองโต
ใช้ระบาดนะเอามาพาด
กินข้าวต่อโอ้ย
อยู่ใช่บ่อย เราคือจะแง่งช่องบ่
มาหอดแคมป์เลยทุกคนเอ้ยเมื่อยขนาดมัน <laughs> เอาละทุกคน
นี่ไปคุม
คลิปนี้ก็สิลากันไปเท่านี้ทุกคนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย